ขอการสวัสดี FC ของช่อง SL no 1ทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีกันในรอบเย็นๆกันอีกเช่นเคยนะคะจีคะมากันกับเกมเร็วมากกันอีกแล้วนะคะ มาในรอบเย็นวันนี้นะคะ ก็พกทุนกันมาที่ 400 คะแนน FC ขา400 คะแนนนะคะ ในรอบเย็นวันนี้ขอจัด bet 30 กันหน่อยแล้วกันนะคะ ดูซิว่า bet 30 วันนี้นะคะ ในรอบเย็นๆจะมาดีกันหรือเปล่าเนาะจีคะก่อนจะไปรับชมรับฟังกันยังไงนะคะ ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปกับช่อง SL no 1 ด้วยนะคะ อ่ะมาค่ะสิคะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะใน bet 30 โอ้โห ดอกแรกก็ หายหน้าหายตาไปเลยสิคะวาบเลยนะ อ่ะมีต่อไหมพี่จ๋า ซ้ำไปค่ะ ก็นะคะ วันนี้ก็แจกไปแล้วเนาะสิคะในรอบบ่ายนะคะ ไม่ทราบว่า ท่านใดได้กันบ้างเนาะสิคะก็ยินดีกับคนที่ได้รับด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้รับนะคะ ก็เอาไว้รอบหน้านะคะสิคะเอาไว้รอบหน้าเนาะก็ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาแจกเรื่อยๆนะคะสิคะเดี๋ยวจะมาแจกบ่อยๆนะ สำหรับปล่อยซองนะคะสิคะแต่ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเนาะฝากดันช่องนี้ให้ทรงบีด้วยนะคะทั้งยอด sub แล้วก็ยอดวิวนะคะสิคะถึง1,000 sub อีกเมื่อไหร่นะคะจัดกิจกรรมให้ใหญ่แน่นอนนะสิคะให้กว่านี้อีกจริงๆดันให้ด้วยนะคะ ดันให้ด้วยนะคะสิคะ โอ้โหอ่ะมาพี่จ๋าจังหวะนี้ขอสลับเปิดเทอร์โบกันบ้างแล้วกันนะคะ รู้สึกว่า bet 30 ค่อนข้างตึงๆหน่อยนะจ๊ะ ในรอบเย็นวันนี้อึ๊บอ่ะ เอามาพี่จ๋าขอขยับ bet 45 กันหน่อยค่ะ ซ้ำไป โอ้โห อีกหนึ่งที่ ได้หมดเติมใหม่แน่นอนเลยสิจ๋า ดาบเต็มเครื่องไปฟุกๆ <laughs> โอ้โห เอาแล้วสิทั้ง bet 30 ทั้ง bet 45 FC ขาตึงกันสุดๆกันเลยทีเดียว เอามายังได้อยู่ ลองดูนะคะสิคะมันจะฟื้นได้ไหมเนี่ย จาก 400 คะแนนนะคะ ตอนนี้เราเหลืออยู่ 80 กว่าคะแนนแล้ว หายไปไวมากเลย เอาสวยงามเต็มเครื่องค่ะ ฟื้นนะจ๊ะ FC ค่ะอู้สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด เอามาบวกกลับมาแล้วนะคะ 300 คะแนน เอ้ย ถือว่าได้อยู่นะจีนะสำหรับ bet 30 นะคะ <laughs> เอาไปต่อจ้า จะได้ไปถอดไหมอุ้ยเต็มเครื่องอีกแล้วจ้าสวยงามอารามโบะองุ่นช่อง2โลช่อง3ได้เป็นสิงโตมาแทนนะสินะ อ่ะเฮ้ยว่าไปนะคะสิคะ bet 30เอาเรื่องเอาเรื่องอ่ะใช้ได้อยู่แรกๆเหมือนจะเงียบๆนะคะสิคะ อ่ะไปได้ก็ไปกันต่อเรื่อยๆแล้วกันนะคะสำหรับ bet 30ของเรา ซ้ำไปจ้ะ อ่ะอยากติดให้อยู่ บึมบัมซ้ำโบ๊ะบะอ่ะมายังได้โล่ต่อด้วย สวยงามจ้ะพี่จ๋ามีอะไรต่อไหมเอ่ย ขอให้แตกขอให้ปังแล้วกันนะคะสิคะเพราะว่าในรอบบ่ายๆเนาะก็ไม่แตกนะคะ <laughs> รอบนี้ต้องแตกแล้วแหละนะสำหรับรอบเย็นๆวันนี้เอามาพี่จ๋าขอขยับ bet 45กันหน่อยค่ะ ซ้ำอึ๊บโอ้โห เอามาสวยงามจ้ะบึมบามใจกันทั้งสามมา โอ้โหเสียดายดาบ FC คะเสียดายดาบเหลือเกินเลยมาซะ แต่ไม่เข้าช่องเข้าล็อกเข้ารอยซ้ำไปพี่จ๋าอึ๊บ
Always fight, never quit, do it right, play the game,
เอามาไป กันเรื่อยๆแล้วกันนะคะยังขยับ
win it life, there's no time,
bet 45อยู่นะสินะ
live the grind,
จากการทั้งสองมาค่ะ
my mind,
FC ขา
commit and climb, the only way,
ต้องปิดเทอร์โบบ้างแล้วอ่ะปิดเทอร์โบก่อนแล้วกันนะคะพี่ขาสลับกันไป
I never
เอามาไปแบบธรรมดากันบ้าง โอ้โหเทอร์โบนะบทจะไม่ฟันก็ไม่ฟันนะคะ
Got time to kill, I got time to feel, I took the red
อ่ะขอแจกันหน่อยพี่จ๋าช่วงหนึ่ง
live real, but
อุตส่าห์ว่าจะมาจัด bet หนักๆหน่อยนะคะสิคะ แต่ดูแล้วสถานการณ์ตึงเครียดเหลือเกิน หาลายแทบไม่เจอ เอามาปิดเถอะเปิดเทอร์โบบ้างพี่จ๋ามาขอ999กันหน่อยแล้วก็เปิดเทอร์โบนะคะ ซ้ำจ้ะ อีกหนึ่งที่เอ้ยไม่ฟื้นเหรอพี่จ๋ารอบนี้โอ้ยเอามา30สุดท้ายของเราตายแล้วสิขาไม่ฟันเลย <laughs> โอ้โหบทจะโหดก็โหดเลยเด้อเอามายังติดอยู่บึ้มแถมไหมพี่จ๋า
My name, but they holding
free spin ไปพี่จ๋าเผื่อฟื้นฟุกฟุกโอ้โห
I ain't play no games,
อาจีขา bet 6นะคะยังบวกมาอีกที่44คะแนนนะ ขอไปต่อแล้วกันนะคะขอขยับไป bet 30กันเลยนะสิขาถ้าทั้งหมดยังไงนะขอจัดได้ใหม่สักรอบหนึ่ง
All these things I've been chasing, I got visions in
ซ้ำจะเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะไป bet 15จะไปกันอย่างเดียวเลย
something you can forget. I'm living up
อ่ะดอกนี้ได้อยู่นะคะดอกนี้ได้อยู่นะ bet 30นะคะจีขาอ่ะไปจ้า bet 30โอ้โหเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเลยตายแล้ว อ่ะโอเคไม่เป็นไรพี่ขาขอเติมใหม่ๆสักรอบนึงแล้วกันนะคะเดี๋ยวรอทรงบีสักครู่ค่ะ โอเคนะคะสีขามารอบนี้ก็เติมมาใหม่แล้วนะคะอีก500คะแนนนะพี่จ๋า อ่ะมาไปกันต่อใน bet 30นะคะสรุปแล้วนะสีขาทุนเรา900คะแนนแล้วนะ <laughs> มันจะดึงกลับมาได้บ้างไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะคะสีขา มันต้องใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะคะ ห้ามวู่วามนะสินะ <laughs> ไม่รู้จะเกี่ยวข้องหรือเปล่า เอามารอบนี้ FC ขาขอ สัก10รอบหนึ่งแล้วกันนะคะ auto สัก10รอบแล้วกันเนาะใน bet 30นะคะ ดูซิว่าใน10รอบนี้นะคะจะติดให้เรากันบ้างหรือเปล่า แต่สัก 2,500 นะคะสิคะกำลังจะดี กำลังดีนะคะกำลังดีสัก 2,500 แล้วกันเนาะถ้าเป็นไปได้นะคะ มันทำไมกระตุกกระตุกแบบนี้เนาะ ถ้ากระตุกนี่กลัวจะไม่รอดนะสินะ อันนี้ก็มันก็ไม่น่าจะรอดแล้วแหละเนี่ย <laughs> แต่ก็อย่าเพิ่งสรุปนะสินะ เอ้าพี่จ๋ามงกุฎว่าจังใส มาบอ โอ้โห ไม่เรียบ โดนเรียบ FC ขาโดนเรียบจริงๆโดน
Never quit,
กินเรียบ
do it right, play the game,
อันหนึ่งรอบสุดท้ายจ้ะเอาแล้วแหละ FC ขาเราต้องไปขยับ bet แล้วแหละ
live the grind,
โดดไป bet 60เลยนะคะรอบนี้ มาลองดู
commit and climb, the only way,
มาสิคะลองดูเปิดเทอร์โบด้วยมา กระโดดไปเลยแล้วกันนะคะ
taking big swings, hand me the bat,
กระโดด bet 60ไปเลยจ้าพี่จ๋าซ้ำบึ้ม
and I bring it to
ไปต่อค่ะ เอามามีแถมไหม
time to feel, I took a red
โลช่อง2ไหมพี่จ๋า
short, so I wanna live
โอ้โห เอามายังได้อยู่ยังได้อยู่นะคะจีคะแต่มันจะปังหรือเปล่านี่แหละ เอา โอ้โหวายมายังไม่ได้ใช้งานเลยสิคะนักรบก็ไม่ได้ด้วย ซ้ำต่อ bet 60ค่ะไปค่ะพี่จ๋า องุ่นมาช่อง2โอ้ยลายอะไรเนี่ย องุ่นมาไหมช่อง1เรียกอีกอย่างได้อีกอย่างอะ FC คะ <laughs> จะรอดไหมล่ะจะรอดไหมล่ะพี่คะ โอ้โหอันลง30ก่อนเลยถ้าแบบนี้ปิดเทอร์โบจ้ะ
They wanna say my name, but they holding back.
กระตุกกระตุกอีก
They wanna say they hate, but they
แล้ว มาพี่ขาอะไรก็ได้องุ่นก็ได้โลกก็ดีขอแถมหน่อย
I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go
มีอีกสักดอกไหมพี่จ๋าดาบช่อง3องุ่นช่อง1
track, I work on this shit daily.
โอ้ไม่มีแถมเลย
You got me
อ่ะไม่เป็นไรนะคะดันต่อ FC ขาไม่แตกยังไงนะคะ ก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะ FC นะ ไปแก้มือกันรอบเรื่อยๆถัดไปแล้วกันนะคะ FC ขา โอ้โหอ่ะมาสุดท้ายและท้ายสุดของเราที่รักจ๋าบึ้มไม่รอดอีกแล้วสุดท้าย
With every word that I've said.
โอ้โห ดาบมาพี่จ๋าช่อง3 FC ขาก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้เลยนะคะสุดท้ายเราก็สู้กันไม่ไหวนะคะไปกันไม่รอดนะ FC ขาแยกย้ายกันก่อนแล้วกันนะคะ <laughs> สำหรับรอบเย็นๆวันนี้นะ FC ขาแยกย้ายกันก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ ตายแล้วเอ้าดูลายมาอย่างสวยงามเอ้าหรือว่าเราจะฟื้น FC ขา ไปได้ไหมเนี่ยไปได้ไหมเนี่ย bet 30สุดท้ายเนี่ยเอาสิใส่ไปเลยแล้วกัน FC ขา bet 30สุดท้ายนะ อย่าไปกลัวมันนะ FC นะมาก็มานะคะไม่มาก็ตามนั้นเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่กับคลิปหน้าแล้วกันนะคะสิคะไปจ้ะบึ้มเอ้ยเอายังจะติดให้ว่ะ โอ้โห อ่ะโอเคนะคะสิคะสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยนะคะไปให้สุดและหยุดที่ศูนย์นะคะสิคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงนะคะต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อๆไปกับช่อง SL no 1 ด้วยนะคะสิ่งที่สำคัญยังไงไม่แนะนำให้เล่นตามใดๆทั้งสิ้นนะคะสิคะก็อย่าลืมนะคะฝากดันยอด sub ยอดวิวเนาะถ้าถึง 1,000 sub เมื่อไหร่นะคะมาแจกเน้นๆให้เลย FC คะใครที่ยังไม่ได้นะคะรอกันรอบหน้าได้เลย FC คะเดี๋ยวจะมาแจกเรื่อยๆนะคะจะมาแจกเรื่อยๆเลยแหละ FC คะแจกบ่อยๆนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้ติดตามช่องซอมบีสายปั่นฝากไปติดตามให้ซอมบีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน FC จ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ